เอมูล่าเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของสารอาหารอยู่3อย่าง คุณจะกินก็มีคนถามนะฮะมีคนถามเป็นคุณหมอนะครับจากขอนแก่นบอกว่าอย่างนี้ฉันก็ไปซื้อรำข้าวมาฉันก็ไปซื้อข้าวมา ฉันก็ไปซื้องามากินก็ได้เนี่ยผมก็ได้ก็ไม่เป็นไรท่านก็ซื้อมากินก็ได้แต่สิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือมันต้องผ่านกระบวนการและอัตราส่วนที่ถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการศึกษาทดลองขึ้นมาพวกเราก็จะเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับจากสิ่งที่ทำให้เห็นในกราฟนี้นะครับกราฟแต่ละเส้นแต่ละเส้นมันก็จะบอกความหมายนะครับว่าเป็นสีเหลืองเป็นเซซามินอย่างเดียวถ้าเป็นรำข้าวอย่างเดียวก็เป็นสีม่วงนะครับถ้าเป็นสีฟ้าก็เป็น
อืม ครับ
PSP อย่างเดียวนะฮะแต่ที่ดีที่สุดคือสีแดงนะฮะที่ดีที่สุดคือสีแดงก็คือส่วนผสมของ
อืม
combination ซึ่งเป็นสูตรนะฮะอันนี้เราก็แกะแคปซูล เอมูล่าออกไปแล้วเอาไปสกัดแล้วก็เอาไปลองทำการทดลองใน การเลี้ยงเซลล์ที่เรียกว่าสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดนะครับพวกนี้อันนี้ก็จะชี้ให้เห็นนะครับว่ามี เซซามินเป็นยังไงสีไหนอยู่ตรงไหนสีฟ้าเป็นยังไงแล้วก็เอมูล่าสีแดงอันสุดท้ายกราฟนี้จึงเป็นกราฟที่บอกถึงเรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นว่า
อืม
มันต้องเป็น formulation ไม่ใช่กินงาเป็นเม็ดเอาเม็ดเอางามาบดใส่อะไรล่ะใส่แคปซูลขายหรือเอาน้ำมันมามันก็ไม่ถูกต้อง นะสูตรที่ดีที่สุดตรงนี้เพราะฉะนั้นพอภาพนี้เราจึงสรุปได้นะครับว่าผลจากการทดสอบเนี่ยเราพบว่าเอมูล่าสามารถกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์ต้นกำเนิด
อืม
ชนิด mesenchymal stem cell ได้ดีกว่ากลุ่มควบคุมก็คือพวกเซซามินอย่างเดียวหรือ rice bran อย่างเดียวหรือแป้งข้าวอย่างเดียวในปริมาณที่เท่าๆกัน
ครับ
เราจึงได้ภาพนี้ออกมาแล้วก็ยืนยันกับสมาชิกทุกคนแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะเรียนให้พวกเราทราบนะครับว่าสูตรนี้นะครับยืนยันให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีสิทธิบัตรคุ้มครองผลิตภัณฑ์
ครับ